พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาเบิ่งร้านขายปลาสดนะครับ อยู่เขื่อนนะครับชื่อว่า นุ้ยนิดาปลาส้มนะครับ พี่น้องครับ นุ้ยนิดาปลาสดนะครับ เอามาเบิ่งปลาสดเพิ่นก่อนนะครับ เบิ่งครับโอ้ยมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น นี่ โอ้ยสงสัยสิเป็นปลากดเหลืองหรือว่าปลากดคั่งนะครับ ตัวใหญ่แห้งครับ ตัวนี้ก็เป็นปลา ปลาตองนะครับ หรือว่าปลากายนะครับ พี่น้องครับโอ้งามๆครับพี่น้องครับ อามาร้านเพิ่นนี่ ร้านนุ้ยนิดาปลาสดนะครับ หรือว่านุ้ยนิดาปลาส้มเนี่ย บ่ควรสิพลาดเด้อครับ พี่น้องครับปลาส้มครับอ่ะมา ใส่ละแม่ค้าไปทางไหนครับบ่เห็น นั่นบ่แม่ค้านอนอยู่หั่นนั่นบ่ โอ้เพิ่นแม่ค้าเพิ่นอยู่พุ่นนะครับอ้าวแม่ค้าเจ้าขายปลาอีหยังแหน่บริเวณนี่
ปลาส้มจ้ะ
ปลาส้มบ่
ค่ะ
ปลาจอมก็มีนี่ตัวนี้แต่ว่าผมมักตัวนี้แห้งตัวนี้เฮ็ดจากปลาหยังวะครับเนี่ย
ปลาตองก็มี ปลาตอง
เฮ็ดจากปลาตองบ่ปลาตองตัวใหญ่ๆพุ่นนั่นอยู่ในหั่นนั่นบ่ปลาตองกายเฮานี่บ่
แม่นจ้ะ
กินดิบเลยก็ได้บ่
กินดิบก็ได้ค่ะ
เป็นหรือยังเนี่ย
แต่มันเป็นคนกินดิบ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นหรือยังเนี่ยเอาแบบสมพอดีกินเนี่ย
อันนี้พอดีกินแล้ว
พอดีกินแล้วบ่เนี่ยกินได้เลยบ่
กินได้เลย
ขายจังไดแม่ค้าเนี่ย
ห้าสิบบาท
อันละห้าสิบบ่ใส่ตัวไหนพอดีกินอีกตัวนี้นี่บ่
อันนี้พอดีแม่น
เจะเบิ่งจังไดเจ้าคือฮู้ว่าพอดีกิน
มันไม่หนามเดียวหนามมันออก
โอ้น้ำออกโอ้โอ้ยคือบ่คือเด้อแม่ค้าว่าน้ำออกว่าซั่นว่า คันน้ำบ่ออกนี่บ่พอดีกินบ่แม่ค้า
บอพอดีค่ะ
ตัวนี้คือน้ำออกนี่พอดีกิน
แม่จ้า
อ่าโอ้ย ว่าไปอีกแล้วเนาะบาดนี้เอ้าผมเอาสองอันนี่แหละแม่ค้าแต่ว่าผมสิเอาไป เฮ็ดให้มันสุกมันจังสิกลมกล่อมขึ้นกว่าเก่าเนาะ
จ้า
ผู้ใดมาก็เรียนเชิญเด้อครับ พี่น้องครับ อันละห้าสิบบาทนะครับ พี่น้องครับสองอันหนึ่งร้อยครับพี่น้องร้านนุ้ยนิดาปลาส้มหรือว่านุ้ยนิดาปลาสดอยู่เขื่อนราษีไศลเด้อครับพี่น้องครับ เอาเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ